สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นภาคตัดกรวยนะในส่วนของการเลื่อนการย่อขยาย เน้นที่การหมุนนะ การสะท้อนก็เรียนกันนะแต่ในเรียนกันในคลิปต่อๆไป ในคลิปนี้เนี่ยเรียนเกี่ยวกับการหมุนนะ สมการภาคตัดกรวยนะถ้ามีพจน์ของ x y แล้วก็สัมประสิทธิ์ของ x y ไม่เป็นศูนย์นะในระดับม.ปลายไม่เรียน นะระดับปริญญาตรีเรียนแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวแปร x y เป็นตัวแปร uv เนี่ยนะ เราต้องมีแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรหรือแมทริกซ์ของการหมุนแกน ก็มีคำถามว่านะ แกนพิกัดฉาก uv ตัวใหม่นั่นนะควรจะนะทำมุมกับ แกนพิกัดฉาก x y กี่องศาจึงจะพอดี เพราะในคลิปนี้ก็เลยตั้งชื่อว่า หมุนแกน uv ออกจากแนว นะ x y กี่องศาจึงจะพอดี เดี๋ยวเราก็มาดูเหตุผลกันนะแล้วก็มองเป็นสูตร เนื้อหาที่ใช้ในคลิปนี้นะก็ตรีโกณมิติ พิกัดฉากนะ นะมีแมทริกซ์เวกเตอร์ก็ในแง่ของสมการนะ แต่เนื้อหาหลักก็คือตรีโกณมิติจะนำมาช่วยในการ ตัดสินใจว่า หมุนแกน U สีแดงเนี่ยไปสักกี่องศาจึงจะพอดี แล้วสามารถหาสมการในเทอมของ ยู วี ตอบได้ว่า ภาคตัดกรวยนั้นนะเป็นวงกลมวงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลาตามหลักสูตรของนักเรียนม.ปลาย ตัวอย่างแรกนะ หมุนเลยนะสมการนี้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกรูทสาม x y บวก y กำลังสองเท่ากับสิบ นะเลือกมุมเลยนะพายส่วนหก เมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรนะ แนวทะแยงมุมเป็น cos เนี่ยคลิปก่อนหน้านี้นะไปดูได้ นะไซน์ฝากลบไว้ที่นี่นะ ได้เมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรละนะ ตัวแปรนั้นนะการเปลี่ยนตัวแปรเขียน x y ในเทอม uv นะก็เน้นละเอียดนิดนึง x y คือตัวเลขอิงพิกัดฉาก x y uv เป็นตัวแปรตัวใหม่อิงพิกัดฉาก uv เพราะในที่นี้เราก็แทนค่า x ด้วยนะ รูทสามส่วนสอง u ลบหนึ่งส่วนสอง v เนี่ยแทนเข้าไปละนะ แทน y ด้วยนะ u ส่วนสองบวกรูทสามส่วนสอง v แทนค่า y ไปละนะ จัดรูปพิชคณิตนะออกมาเป็นห้าส่วนสอง u กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง v กำลังสองเท่ากับสิบ อันนี้ก็เป็นสมการ วงรีนะแกนเอกอยู่บนแกน v แกนโทนะอยู่บนแกน u นะอันนี้ก็เป็นเนื้อหานะที่เรียนกันนะ สมการภาคตัดกรวยถ้ามีพจน์ x y สัมประสิทธิ์ของพจน์ x y ไม่เป็นศูนย์นะอยากรู้ว่ามีกราฟเป็นรูปอะไร เขาจะเปลี่ยนตัวแปรโดยการหมุนแกนนะ แมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปร คำถามก็คือรู้ได้ยังไงว่าต้องเลือกมุมเป็นพายส่วนหก เดี๋ยวเราจะเรียนกันนะ ส่วนในกรอบสีฟ้านั้นก็นะตำราทั่วไปอาจจะไม่มี subscript x ตัวใหญ่ y ตัวใหญ่นะตัวนี้ก็เหมือนกันไม่มี subscript เปลี่ยนตัวแปร x y เป็น uv เลยนะ ตำราบางเล่มถึงขั้นไม่เขียนเส้นสีแดงให้ดูด้วยนะ เนี่ยทีนี้ก็ใช้สัญลักษณ์เยอะสักนิดหนึ่งนะเพื่อความเข้าใจ นะสรุปแล้วตัวอย่างนี้นะอยากรู้ว่ามีกราฟเป็นรูปอะไรเปลี่ยนตัวแปรนะ แมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรเลือกมุมพายส่วนหก แล้วก็จัดรูป ตัวอย่างถัดไปนะ สอง x y เท่ากับหนึ่งนะ เปลี่ยนตัวแปรละนะเลือกแมทริกซ์ P เป็น cos พายส่วนสี่ นะลบ sin พายส่วนสี่ sin พายส่วนสี่ cos พายส่วนสี่ก็เน้นเรื่อยๆนะแนวทะแยงมุมเป็น cos ตัวนี้เป็น sin ฝากลบไว้ที่นี่ สูตรในการเปลี่ยนตัวแปรนะ x y เท่ากับ p คูณ uv นะ เวกเตอร์แมทริกซ์เวกเตอร์นะพูดรวมกันแล้วนะ แทนค่า x แทนค่า y ในสมการนี้สอง นะ x คูณ y เท่ากับหนึ่ง ก็ผลต่างกำลังสองธรรมดานะสองคูณเข้ามาก็ได้เป็น u กำลังสองลบ v กำลังสองเท่ากับหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนตัวแปรได้เหมาะสมนะตำราบางเล่มก็เรียกหมุนแกน x มาเป็นแกน u สี่สิบห้า องศา ภาพที่ได้เป็น ไฮเปอร์โบลา นะในกรอบสีฟ้านี้ก็นะไม่เน้น subscript x y นะไม่เน้น subscript uv นะตำราโดยทั่วไปก็ อาจจะใช้แบบนี้นะแต่ในคลิปนี้ก็จะเน้น subscript ละเอียด คำถามเหมือนเดิมรู้ได้ยังไงว่าให้ใช้มุม สี่สิบห้า องศาทวนเข็มนาฬิกา นะ คลิปนี้มีคำตอบ พื้นฐานความรู้ที่ใช้คือ ตรีโกณมิติ เห็นไหมในหน้านี้ตรีโกณเกือบทั้งหน้าเลย สมการภาคตัดกรวย ax กำลังสองบวก bxy บวก cy กำลังสอง จะเห็นว่าเรายังไม่เอาพจน์ x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งเข้ามานะเพราะว่าตัวนั้นเดี๋ยวไปใช้เรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ทีหลัง ในคลิปนี้เน้นว่า มุม กี่องศาจึงจะดี นะ ถ้าพจน์นี้นะจัดรูปหรือเปลี่ยนตัวแปรเป็น uv แล้วได้เป็น lambda หนึ่ง u กำลังสองบวก lambda สอง v กำลังสองนะ เลือกใช้คำว่า lambda หนึ่ง lambda สองนั่นนะนะให้สอดคล้องกับการเรียนขั้นสูงขึ้นก็คือ eigenvalue eigenvector นะแต่ในคลิปนี้ก็จะพยายามมองว่านักเรียนม.ปลายนะก้าวไปข้างหน้าอีกสักขั้นหนึ่งว่า b ไม่เป็นศูนย์นะแล้วใช้ความรู้ตรีโกณมิติ ใช้ความรู้เมทริกซ์สอง by สองใช้ความรู้เวกเตอร์ ก็สามารถเปลี่ยนตัวแปรตรวจสอบได้ว่า ภาคตัดกรวยนั้นนะมีกราฟเป็นรูปอะไรนะ จากสมการนี้นะก็เขียนว่า x เท่ากับนี่คูณ เมทริกซ์คูณเวกเตอร์ปกติเลยนะ cos alpha คูณ u ลบ sin alpha คูณ v คือ x อีกบรรทัดหนึ่งก็ sin alpha คูณ u บวก cos alpha คูณ v นี่คือตัวแปร y เห็นไหมเน้นเลยนะตรีโกณมิติ แทนค่า x ลงมาในสมการนี้นี่นะ x กำลังสอง นะแทนค่า x มาที่พจน์นี้นะแทนค่า y เท่ากับ sin alpha u บวก cos alpha v นะแทนเข้ามาแล้ว นะ ax กำลังสองบวก bxy บวก cy กำลังสองเนี่ย จัดรูปพิชคณิตนะส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์จริงๆตรงนี้นะจัดรูปหลายบรรทัดเหมือนกันนะแต่ว่าเน้นว่า สัมประสิทธิ์ของ u กำลังสองอยู่ที่ไหนมีอะไรบ้างกระจายเสร็จแล้วมาวางกองไว้ในวงเล็บข้างหน้า u กำลังสอง นะ สัมประสิทธิ์ของ u คูณ v อยู่ที่ไหนบ้างกระจายเสร็จแล้วเอามากองไว้ในวงเล็บนี้ นะ สัมประสิทธิ์ของ v กำลังสองก็เหมือนกันมากองไว้ในวงเล็บนี้นะ ถ้าจัดรูปแบบนี้แล้วเนี่ยนะ เราเลือกแอลฟาให้เหมาะสม เหมาะสมยังไงเหมาะสมให้วงเล็บนี้ทั้งวงเล็บเป็นศูนย์ มันก็เหลือพจน์ u กำลังสอง v กำลังสอง ในวงเล็บนี้นะที่เน้นขีดเส้นใต้นี้ก็คือแลมด้าหนึ่ง ตัวนี้ก็คือแลมด้าสองเห็นไหม แปลว่าหมุนกี่องศาจึงจะดีก็คือหมุน ให้แอลฟาออกมา แล้วทำให้ พจน์นี้สัมประสิทธิ์ของ ยู วี เป็นศูนย์ ใช้เหตุผลตรีโกณมิติละ กลายเป็น สมการตรีโกณมิติเห็นไหมเน้นตั้งแต่ต้นคลิปว่าพื้นความรู้คือใช้ตรีโกณมิติ จงหาแอลฟาที่ทำให้สมการนี้เป็นศูนย์นะก็เป็นข้อสอบธรรมดานี่แหละนะจงหามุมที่เป็นคำตอบของสมการเนี่ย เราสนใจกรณี ยู วี ไม่เป็นศูนย์ นะก็เอาเฉพาะสัมประสิทธิ์มาคิดเห็นไหม จัดรูปพิชคณิตนะมาดูเอกลักษณ์ตรีโกณกันนะสอง sin cos คือ sin สอง อัลฟา cos กำลังสองลบ sin กำลังสองคือ cos สอง อัลฟา สอง sin cos คือ sin สอง อัลฟาเห็นไหมเอกลักษณ์ตรีโกณ นะ จัดรูปแล้วนะ b เท่ากับ b คูณ cos สอง อัลฟาเท่ากับ a ลบ c คูณ sin สอง อัลฟา นะ a กับ c เท่ากันมันจะเป็นศูนย์เป็นตัวหารไม่เหมาะสม งั้นก็ควรจะมองเป็น b เป็นตัวหารนะ cos สอง อัลฟาเท่ากับ a ลบ c ส่วน b นะเนื่องจากนะที่เรามาเรียนในคลิปนี้เนี่ยเราเรียนกรณี b ไม่เป็นศูนย์ไงนะถึงมันต้องมาเปลี่ยนตัวแปรนะเพราะมั่นใจได้นะ b ไม่เป็นศูนย์ นะแล้วถ้า a เท่ากับ c คืออะไรนะก็เลือกมุมที่ทำให้ค่า cos ออกมา เป็นศูนย์นะ พายส่วนสี่พายส่วนสองพายส่วนหกเลือกมุมให้เหมาะสม เพราะในที่นี้นะก็เลือกมุมที่ทำให้ cos สอง อัลฟาเท่ากับ a ลบ c ส่วน b นะสอง อัลฟาก็ arc cos แล้วย้ายสองไปหาร นะงั้นคำถามถามว่าหมุนกี่องศาจึงจะดี ได้คำตอบแล้วเห็นไหมได้มาจากสมการเนี่ย สรุปเป็นขั้นตอนกันอีกครั้งหนึ่ง จากสมการที่กำหนดให้ ax กำลังสองบวก bxy บวก cy กำลังสอง เราจะจัดรูปเป็น lambda หนึ่ง u กำลังสองบวก lambda สอง v กำลังสอง โดยการเปลี่ยนตัวแปรนะ เลือกมุมที่ทำให้ cos สอง อัลฟาเท่ากับ a ลบ c ส่วน b เห็นไหมเราสนใจกรณี b ไม่เป็นศูนย์ สูตรการเปลี่ยนตัวแปรอันนี้เน้น subscript x y นะจะไม่เขียนก็ได้ถ้าจำได้นะ พอแทนค่า x y ไปในนี้แล้วเนี่ยนะเนื่องจากเราเลือกมุมได้เหมาะสมเนี่ยสมการที่เกิดใหม่ ไม่มีพจน์ของ ยู วี แล้วเห็นไหม งั้นถ้าสมการนี้นะเท่ากับค่าคงตัวเราก็ตอบได้ละวงกลมวงรีพาราโบลานะ ได้แลมด้าหนึ่งแลมด้าสองในเทอมของเน้นเลยนะสูตรตรีโกณมิติ นะก็แปลว่าเนี่ย แมทริกซ์แค่เปลี่ยนตัวแปรแต่ถ้าอยากเปลี่ยนสมการจริงใช้สมการตรีโกณ มุมก็ใช้สมการตรีโกณ แลมด้าหนึ่งแลมด้าสองก็ใช้สมการตรีโกณ นะงั้นเลือกมุมได้เหมาะสมเลือกได้แล้วนะถัดไปก็วาดรูปกันได้เลย อยากรู้ว่า สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก root สาม เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองเท่ากับสิบมีกราฟเป็นรูปอะไร a สอง b root สาม c หนึ่ง cos สอง อัลฟาเท่ากับหนึ่งส่วน root สาม สอง อัลฟาพายส่วนสามอัลฟาพายส่วนหก แทนค่าสูตรได้แลมด้าหนึ่ง ได้แลมด้าสอง อันสมการนี้นะเปลี่ยนตัวแปรเป็น uv นะ ได้เป็นห้าส่วนสอง u กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง v กำลังสองเท่ากับสิบ มันก็คือสมการวงรี วงรีบนแกนพิกัดฉาก uv นะ แกน u ด้านบวกทำมุมกี่องศากับ แกน x ด้านบวกสามสิบองศานะอันนี้ก็ตรงกับคำถามตั้งแต่ต้นคลิป หมุนกี่องศาจึงจะดี หมุนสามสิบองศาทวนเข็มนาฬิกา นะ งั้นถ้าเราสนใจแค่สมการมีกราฟเป็นรูปอะไรตอบได้แล้วนะ แต่ถ้าเราเรียนเรื่องอื่นๆนะสูตรการเปลี่ยนตัวแปรเน้น subscript ไหมไม่เน้น subscript ก็ได้ นะก็ไปมองในในเทอมของสมการเมทริกซ์ก็ได้นะ แต่ถ้าอยากรู้ว่ากราฟใหม่ที่เกิดขึ้นมีรูปอะไรทำงาน ในส่วนนี้ก็พอแล้ว กำหนดสมการหา A B C หามุม แทนค่า lambda หนึ่ง lambda สอง นะ ได้คำตอบแล้วนะ ถ้ามีพจน์ของ x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งปรากฏอยู่ในท่อนนี้ก็ต้องมีการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ เพื่อดูจุดศูนย์กลางเพิ่มเติม นะอีกหนึ่งตัวอย่างนะเรามีของแค่นี้ สอง เอ็กซ์ วาย เท่ากับหนึ่ง หมุนกี่องศาจึงจะพอดีแล้วก็ a ศูนย์ b สอง c ศูนย์ cos สอง อัลฟาเป็นศูนย์นะ แล้วก็สองอัลฟาพายส่วนสองอัลฟาพายส่วนสี่แทนค่าสูตรได้แลมด้าหนึ่งละแทนค่าสูตรได้แลมด้าสองละ นะเพราะฉะนั้นสมการใหม่ในเทอมของ uv ก็ออกมาเป็น u กำลังสองลบ v กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะถามว่ามีกราฟเป็นรูปอะไร สมการนี้มีกราฟเป็นรูปอะไร ไฮเปอร์โบลาสูตรการเปลี่ยนตัวแปร x ในเทอมของ uv ถ้าอยากรู้ใช้สมการ เวกเตอร์ xy เท่ากับเมทริกซ์ p คูณเวกเตอร์ uv ถ้าอยากรู้แค่สมการเห็นไหมตรงนี้ไม่ต้องใช้เวกเตอร์ไม่ต้องใช้เมทริกซ์เลยนะ เวกเตอร์กับเมทริกซ์นั้นเป็นเครื่องมือระหว่างทางช่วยในการหาค่า แต่ทำงานจริงเห็นไหมบรรทัดนี้ลงมาเรื่อยๆ สูตร lambda หนึ่ง lambda สองก็ไม่เห็นมีเมทริกซ์เลย แล้วก็ได้ uv ละ เพราะฉะนั้นถ้าเน้นสมการไม่เน้นสูตรเปลี่ยนตัวแปรก็ทำงานเท่านี้ แต่ถ้าอยากรู้ว่า เปลี่ยนตัวแปร x y ในเทอม uv คืออะไรก็เอาเวกเตอร์ x y เท่ากับเมทริกซ์ p คูณเวกเตอร์ uv นะ เพราะในคลิปนี้ก็ตอบคำถามตรงไปตรงมาแล้วนะ หมุนกี่องศาจึงจะพอดี cos สอง อัลฟาเท่ากับ a ลบ c ส่วน b เนี่ย คำถามสำหรับคลิปต่อไป นะ อยากรู้ว่าสมการนี้เนี่ย เป็นรูปอะไรนะวงรีหรือไฮเปอร์โบลา นะ อยากรู้เฉยๆนะไม่อยากรู้มุมอ่ะ นะ A B C สามารถตอบได้ไหมว่ากราฟนี้เป็นรูปไฮเปอร์โบลาหรือตัวอย่างก่อนหน้านี้ A สอง B root สาม C หนึ่ง เห็นแค่สามตัวเนี้ย ตอบได้เลยว่าเป็นวงรี ในคลิปหน้าเราจะเรียนกันในขั้นนี้นะ A B C ตอบได้เลยว่ากราฟเป็นรูปวงรี ก็ติดตามกันในคลิปต่อไป ในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ